สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรดหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่และก็นักเทรดฮีโร่นะครับ ทั้งสี่เล่มมีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ตอบคำถามนะครับมีท่านหนึ่งเข้าไปสอบถามไว้ที่ เพจ Zyo Books ครับสงสัยน่าจะดูคลิปแหละครับดูคลิป YouTube แล้วก็ เกิดอะไรไม่รู้สักอย่างครับเกิดความสงสัย เกิดความไม่แน่ใจ จึงเข้าไปสอบถามที่เพจ Zyo Books นะครับก็ ถามได้นะครับถ้ามีคำถามที่ผมคิดว่าน่าจะ ทำคลิปตอบผมก็จะทำทำเป็นคอนเทนต์ตอบท่านละกันนะ คำถามอยู่สองประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งคือต้อง stop loss ทุกกรณีหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าดิฉันถือหุ้นพื้นฐานดีจะถือยาวๆค่ะพอตั้ง stop loss โดนกิน stop ตลอด บางทีก็เด้งใส่หน้าเลยไม่อยาก stop เลยค่ะนะฮะ สองคือมีหุ้นติดดอยเยอะต้องทำยังไงติดดอยของเขานี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับต้องทำอย่างไรนะครับ อีก ข้อความนึงบอกว่าก็เพิ่งเพิ่งได้มาฟังคลิปผมนะครับก็ บอกว่าได้สติดีมากเพิ่งเสียดายที่เพิ่งมารู้จักนะครับ เดือนมีนาตัดสินใจขายด้วยอารมณ์ขาดทุนเยอะมาก บางตัวเหมือนตัดสินใจถูกบางตัวก็เหมือนตัดสินใจผิดนะครับ อ่าก็ จะตอบสองประเด็นนะครับ ต้อง stop loss ทุกกรณีหรือเปล่า เพราะว่าดิฉันถือหุ้นพื้นฐานดีอ่าประมาณนี้นะครับเขามั่นใจว่าเขาซื้อหุ้นพื้นฐานดีนะฮะ คำตอบคือไม่ไม่ต้อง stop ครับนะคือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อหุ้นพื้นฐานดีก็ จริงๆผมว่า นักลงทุนทุกคนต้องมี ความคิดของตัวเองนะ ว่าคุณทำอะไรอยู่คุณซื้อหุ้นแบบไหนคุณซื้อแบบไหนคุณซื้อยังไงอะครับนะฮะ ต้องมั่นคงนะครับ <laughs> มั่นคงต่อ มั่นคงต่อ ต่อเจตนารมณ์ตัวเองนะว่าคือคุณต้องระบุสไตล์ตัวเองให้ชัดเจนนะครับ คุณต้องระบุสไตล์ตัวเองชัดเจนว่าคุณจะถือหุ้นแบบไหนคุณจะ swing trade หรือคุณจะลงทุนระยะยาวนะฮะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อหุ้นพื้นฐานดีนะฮะ ก็ไม่ต้อง stop ก็ได้มั้งก็จริงๆผมก็ตอบคุณได้ไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่ เก่งกาจแบบว่าเลือกหุ้นพื้นฐานดีแล้ว แม่นทุกตัวนะผมไม่แม่นอ่ะดังนั้น ผมเองคงตอบคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คุณต้องไปถาม เซียน วี ไอ เก่งๆครับว่าเขา stop loss หรือเปล่านะต้องไปถามเขาจะดีกว่านะผมเองก็ เป็น คนที่ทำคอนเทนต์คือผมเป็นนัก swing trade ไง ผมเล่นในแบบที่เล่นในการแกว่งครับ ผมไม่ได้ถือยาวนะผมเทรด ผมยังตัดขาดทุนแต่คุณถ้าคุณบอกว่า ดิฉันเป็นคน ถือหุ้นพื้นฐานดีก็ไม่ต้อง stop loss ก็ได้ครับก็คุณ คุณคงมีเงินเยอะคุณคงจะรู้ว่าหุ้นนั้นพื้นฐานดีแค่ไหนคุณคงรู้อยู่แล้วคุณทำการบ้านมากพอแล้วใช่ไหมก็ต้องตัดขาดทุนครับ ไม่ต้องตัดขาดทุนครับสิทธิ์คุณครับเงินคุณฮะ คุณมีอำนาจสูงสุดในการบริหารจัดการเงินคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ชัดเจนนะ คุณต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะฮะ ถ้าซื้อหุ้นพื้นฐานดีแล้วไม่ต้องตัดทุนก็ได้เรื่องคุณนะเงินคุณฮะ สอง stop loss แล้วเด้งใส่หน้าไม่เลยไม่อยาก stop loss ต่อไป stop loss แล้วเด้งใส่หน้าเลยไม่อยาก stop loss ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องไปตัดขาดทุนข้างหน้าจะได้ไม่เจ็บใจอีกครับนะฮะ ก็เป็นเรื่องของ เรื่องของคุณนะฮะเป็นสิทธิ์คุณนะฮะ สามติดดอยหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไรมันครับ เพราะว่า คุณอวดเองนี่ว่าคุณซื้อหุ้นพื้นฐานดีไงก็แคร์ทำไมเดี๋ยวกลับมาครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นครับ กลับไปถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งคือเวลาคุณไป ไปดูคอนเทนต์ดูอะไรต่างๆนานานะ อย่าได้หวั่นไหวในสิ่งที่คุณเลือกอยู่แล้วครับนะ กลับไปดูเองว่า กลับไปถามตัวเองว่า ฉันซื้อหุ้นตัวนี้เพราะว่าอะไรเออนะ ฉันซื้อเพราะว่าโอเคหนึ่งมันพื้นฐานดีสองฉันจะถือยาว ติดดอยเท่าไหร่อย่าสนใจมันครับเพราะว่าคุณจะถือยาวไงใช่ไหม stop loss ทำหอยหลอดอะไรล่ะไม่ต้อง stop loss มันนะครับถือต่อไปครับนะฮะ ดีสุดครับ นี่ผมตอบในมุมมองคุณนะผมพยายามเอาหัวใจผมไปใส่ในมุมคุณนะว่าเออเนี่ยถ้าผมเป็นคุณผมจะทำยังไงนะ ตอบในมุมที่แบบ เอ่อเอาใจคุณสุดๆนะครับนะประมาณนี้นะฮะ เรื่อง stop loss นี่มันมันเป็นเรื่องที่ปัญหาโลกแตกมันนะ เอ่อมีคนสองกลุ่มครับมองมองการ stop loss ที่แตกต่างกันนะ กลุ่มหนึ่งคิดว่าไม่ควร stop loss อะเออนี่หุ้นดีจะตัดขาดทุนให้โง่ตัดทำไมอ่ะก็เรื่องเข้าไปครับอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าควร stop loss ต้องคุณต้อง stop loss ครับเพราะว่า มันจะทำให้ เอ บี ซี ว่าไปนะครับ พวกนี้แล้วแต่ประสบการณ์นะแล้วแต่ประสบการณ์ใครประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะครับ คุณต้องเลือกเอานะครับเลือกเอาว่าคุณจะไปสายไหนนะฮะ อย่าเชื่อผมเพราะว่าผมเองอย่างที่บอกไปคือผมปักหลักแล้วผม ระบุสไตล์ชัดเจนว่าผมเป็นนักสวิงเทรดครับผมเป็นนักเทรด ผมซื้อ ซื้อเมื่อราคามีโมเมนตัม ขายเมื่อราคามันอ่อนแรงครับ มันไม่ มันมันเป็นสไตล์หนึ่งของการเทรดเท่านั้นเองดังนั้น ถ้าคุณระบุสไตล์ตัวเองชัดเจนปั๊บคุณจะเลือกได้ว่าคุณควรทำอะไรต่อคุณควรจะ มีจุดเข้ามีคนจุดหนีตรงไหนนะฮะนี่เป็นสไตล์ครับสไตล์ ดังนั้น อย่าเชื่อผมมากถ้าคุณมีสไตล์ตัวเองชัดเจนแล้วเนี่ย ฟังงานผมในแบบที่ผ่านไปครับผ่านไป ผ่านหูซ้ายเข้าหูขวาไปอันนั้นที่คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ก็ไปใช้อะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่ ก็ ให้มันทะลุหูไปครับนี่เป็นสิ่งที่ ผู้เจริญควรจะมีนะครับผู้ที่เขา มีประสบการณ์ที่คร่ำหวอดแล้วเขาจะรู้ว่า อันไหนฟังแล้วเอาเรื่องได้อันไหนฟังแล้วปล่อยมันไปครับนะฮะ แล้วทำไมผมต้อง stop loss เอออย่างที่บอกไปคือว่าผมเองนี่ ผมระบุตัวเองว่าผมเป็นนัก swing trade สไตล์ผมเป็นนัก swing trade ครับ ชัดเจนนะ สไตล์ผม swing trade เป็นนักเทรดสองคือผมเคยขาดทุนหนักมาก่อน ผมเคยขาดทุนในระดับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและผมถัวเฉลี่ยขาดทุนโดยตลอด จนพอร์ตตัวหนึ่งผมซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับ แล้วก็ดูมันขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบ เงินหายไปหลายแสนนะฮะ จึงได้รู้ว่าถ้าผมตัดขาดทุนตั้งแต่ผมเสียหายในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะและผมไม่ถัวเฉลี่ยนะผม ตอนนี้ผมสบายและเงินผมเหลือเยอะแล้ว นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงลดขาดทุนเนี่ยเพราะว่า ผมเจอประสบการณ์เลวร้ายมาก่อนเนี่ย สองคือ ผมสำเนียกตัวเองชัดเจนว่าผมเลือกหุ้นไม่ไม่เก่งครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องพื้นฐานเลย ผมอ่านมาจริงแต่ว่าผมไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แม่นขนาดนั้นว่าหุ้นนี้พื้นฐานดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือยาวได้ผมไม่แน่ใจฮะ ดังนั้นผมจึงเลือกสไตล์การเทรดไงเพราะว่าผมคิดว่าผมเอาเฉพาะ ซื้อในตอนที่มันมีโมเมนตัมเท่านั้นเองแล้วผมต้องการกำไรระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเบื้องต้น ถ้าถึงผมก็ take profit ไปแล้วผมก็เข้าตัวใหม่ ผมนัก swing trade ครับ <laughs> งานระบุชัดเจนที่คันว่าเนี่ยทำไมผมเลือกแบบเนี้ย การ stop loss มันทำให้ผมเอาเงินดีอ่ะ เงินสดที่มีอยู่ไปเข้า ซึ่งผมย้ายจากหุ้นผู้แพ้คือซื้อแล้วมันขาดทุนอ่ะ ไปเข้าหุ้นที่มันมีศักยภาพที่จะวิ่งขึ้นต่อไปครับ สี่คือผมต้องการสอนตัวเองครับเพราะว่าการขาดทุน การตัดขาดทุนมันเจ็บปวดนะ ความเจ็บปวดนั้นมันทำให้ผม มันตอกย้ำตัวเองว่าเอ้ยมึงมึงทำผิดนะเนี่ยมึงทำผิดมึงทำผิดมึงทำผิดมึงต้อง ต้องดีขึ้นนะมึงเนี่ยเจ็บแล้วจำฮะ จะได้ไม่ทำซ้ำอีกครับเนี่ย การขัดการตัดขาดทุนมันเป็นการบอกตัวเองว่า มึงต้องดีขึ้นนะเว้ยแบบนี้มึงผิดนะประมาณนี้นะฮะ และผมทำ แบบนี้นะผมผมไม่ได้แบบ แค่แค่บอกตัวเองนะผมยังทำขึ้นคลิปด้วยนะ <laughs> บอกกับแฟนคลับอย่างช่องคลิปโตเซียวเนี่ยบอกบอกคนที่ดูว่าเนี่ยผมคิดผิดนะ แล้วผมก็ตัดขาดทุนไป การที่ผมบอกสาธารณะเนี่ยเพราะผมต้องการย้ำตัวเองว่าเนี่ย มึงต้องละเอียดกว่าเดิมนะมึงต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะมันนี่นะ การตัดขาดทุนการ stop loss มันมันเป็นมันเป็นเหมือนครูผมนะฮะ การขาดทุนสำหรับผมมันเป็นจุดอ่อนนะ มันเป็นความผิดพลาดส่วนตัวผมที่ผมต้องเรียนรู้และผมต้องลดจุดอ่อนนี้ไปให้ได้ครับ ผมต้องเรียนรู้และแก้ไขไม่ทำผิดซ้ำอีกครับนี่ นี่เป็นเหตุผลนะส่วนตัวผมนะทำไมผมต้อง stop loss นะครับ แต่ถ้าคุณ คุณคิดว่าสี่ห้าข้อที่ผมว่ามาเนี่ยมันไม่ใช่คุณอ่ะ ฉัน ฉันไม่ใช่คนแบบคุณอ่ะฉันนี่นะฉัน ก็ไม่ต้องไปเชื่อผมครับไม่ต้อง stop loss ก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์คุณเนี่ยเป็นเงินคุณนะฮะเนี่ยบอกไปก่อนนะเพราะมี ตั้งแต่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการตัดขาดทุนมามันก็มีมีบางคนที่เข้ามา สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ ขอคำแนะนำว่าตัดขาดทุนนั้นโน้นนี่ดีไหม แล้วก็ พอผมบอกไปตัดขาดทุนบอกว่า อืมมัน มันอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ควรนะผมก็บอกแล้วแต่คุณ มันกลายเป็นว่าการตัดขาดทุนนี่มันมันมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันมันบอก บอกกันยากนะ คุณต้องเจอเองนะคุณต้องเจอเองเจอเองว่าเอ้ยมัน มันควรนะ หรือมันไม่ควรนะมันต้องอยู่ประสบการณ์คุณนะ เชื่อไหมว่าผมพูดเรื่องนี้ไปมันจะมีทั้ง ทั้งอิมอ่าอ่าเรียกอะไร การตอบสนองในมุมที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ดังนั้นผมจึงอยากบอกเป็นกลางๆนะว่าเออ สิทธิ์คุณครับ คุณไม่ตัดขาดทุนก็ได้มันเป็นเงินคุณน่ะเอออย่าไปแบบ ถ้าคุณมั่นใจในการเลือกหุ้นคุณคุณมั่นใจในเป้าหมายของการลงทุนคุณ อย่าไปหวั่นไหวครับกับสิ่งที่มัน สวนทาง กับสิ่งที่ มันแบบ คนละแนวทางกับคุณอ่ะมันทำให้คุณเกิดความแบบโอนเอียงครับนะ จงเชื่อมั่นครับว่าฉันซื้อหุ้นพื้นฐานดีฉันถือยาว ไม่เป็นไรติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ขี้หมามากเดี๋ยวมันกลับมา ทนทนไปทนไปทนไปครับนะ อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหวเพราะว่า สไตล์คุณเป็นสไตล์นั้นไง แต่สไตล์ผมเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะต้อง ต้องปรับให้ดีนะต้อง ต้องจูนตัวเองให้ดีครับนะตั้งสติให้ดีแล้วก็เลือกทางแล้วก็ตัดสินใจไปครับ ถ้าคุณเลือกสิ่งไหนแล้ว ก็จงรับผิดชอบมันครับนะฮะ การขาดทุนสำหรับผมนะ การขาดทุน คุณเสียเงินจริงแต่คุณได้ความรู้นะครับ มันไม่มีอะไรที่มันทำให้เรา เสียหายหรอกถ้าคุณมองหาประโยชน์จากมันได้นะ นี่เป็นคำตอบนะครับที่ ตอบแฟนคลับไม่ใช่แฟนคลับหรอกผมว่าน่าจะเป็นคนที่ชม ชมคลิปแล้วก็เข้าไปสอบสอบถามนะฮะ ซื้อหุ้นพื้นฐานดีไม่ต้องตัดขาดทุนนะไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง ติดดอยทอยู่ทำก็เดี๋ยวมันกลับมาครับ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่คุณบอกผมเองนะคุณซื้อหุ้นพื้นฐานดีนะฮะ ถือยาวด้วยนะก็ไม่ต้องทำอะไรมันครับเดี๋ยวมันกลับมาครับนะฮะไม่ว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าไม่ปีหน้าก็ปีต่อไปครับมันก็มาเองนะฮะ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ